ครับเพื่อนๆครับมื้อนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะครับเนาะแถวคำชะอีอีกเทื่อหนึ่งครับผม มาเที่ยววัดป่าภูผากวางเนาะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งอ่าด้านบนครับเพื่อนๆครับ ว่าวัดเพิ่นวัดเพิ่นนี่สิอยู่อ่าในแอ่งกระทะของหุบเขาเลยครับผมอ่าสิเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็เพิ่นแกะสลักพระพุทธรูปไว้อยู่ในหินครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆอ่า ย่างไปเบิ่งเนาะครับเนาะความสวยงามของเพิ่นเพิ่นที่เพิ่นแกะสลักอ่าพระพุทธรูปไว้อยู่ในหินเนาะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับพระพุทธรูปที่เพิ่นแกะสลักอยู่ในหน้าผานี่ แกะสลักได้สวยงามมากครับผมช่างที่แกะสลักนี่ ถือว่าอ่าฝีมือดีอยู่ครับเพื่อนๆครับเห็นบ่ครับเพิ่นแกะสลักเข้าไปอ่า ในหน้าผาเลยครับเพื่อนๆ เฮ็ดเป็นช่องเข้าไปเลยครับ อ่ามีพระพุทธรูปพระนอนเนาะครับเนาะด้านหน้าก็มีพระอีกสามองค์เนาะครับเพื่อนๆครับเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามมากครับผม และเพิ่นทาสีทอง และมันอยู่ข้างทางพร้อมครับ เวลาอ่าย่างผ่านหรือว่าอ่า ขับรถผ่านนี่ได้บรรยากาศครับสวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับ น่ามาเที่ยวครับน่ามาถ่ายรูปครับ อ่าวิวก็สวยครับเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆนี่แหละครับเพิ่นแกะสลักสร้างนี่ฝีมือดีครับผม นี่แหละครับที่เพิ่นอ่าแกะสลัก อยู่ในหน้าผาพอดีครับเพื่อนๆอ่าเป็นทางขึ้นไปวัดพอดีครับเพื่อนๆสวยงามมากครับผมสุดยอดเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆครับบริเวณวัดเพิ่นครับ ภูเขาสีล้อมเลยครับผม ภูเขาล้อมรอบเลยครับ นั่นแหละครับ อ่าน่าจะมีหนทางขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับไป วัดเพิ่นอีกชั้นหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังอ่า สร้างเจดีย์ครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกวางครับมีกวางพร้อมครับเพื่อนๆครับ มีกวางด้วย วัดเพิ่นสิอยู่อ่าระหว่างช่องของหุบเขาพอดีครับเพื่อนๆครับ นะครับเพื่อนๆมีกวางพร้อมครับเห็นบ่ มีกวางอยู่ประมาณ ห้าหกตัวครับเพื่อนๆ วัดร่มรื่นอหลีเพื่อนๆวัดร่มรื่นมากครับผม บรรยากาศดีน่ามาเที่ยวครับเพื่อนๆครับ บริเวณวัดเพิ่น อ่าขึ้นมาบ่สูงครับมันก็สิเป็นเอ่อ ทางลงแบบลงลงหุบเขามาครับนะลงมาทางนั้นครับสิลงมาแบบ ลงมาอ่ากะทะแอ่งกะทะเนาะครับเนาะเพื่อนครับ บรรยากาศดีมากครับผม อ่าด้านบนนี่สิเป็นอ่างเก็บน้ำครับเพื่อนๆครับแล้วก็เป็น ภูเขาล้อมเลยครับเพื่อนๆด้านบนนี่เป็นอ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยวสิพาเพื่อนเดินขึ้นอ่าเจดีย์เพิ่นเนาะครับเพิ่นสร้างบ่ทันแล้วครับเพื่อนครับ นี่นะครับบรรยากาศครับภูเขาล้อมเลยครับผม ภูเขาล้อมรอบวัดเลยนะครับ แต่บรรยากาศมากครับสำหรับคนอ่ามักมาเที่ยวสถานที่ที่สงบเนาะครับเนาะ เงียบสงบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสิพาเดินขึ้นเอ่อ เจดีย์เพิ่นครับเพิ่นกำลังเริ่มสร้างเจดีย์เนาะเพื่อนเนาะ ถ้าเพิ่นสร้างเสร็จคือสิสวยงามครับผม ตอนนี้เพิ่นอ่ากำลังเริ่มก่อสร้างเนาะถ้าเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วคือสิสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ นี่คือเป็นมุมด้านบนเจดีย์ครับเพื่อนๆ เขามาทางบ้านบกบ้านบากเนาะครับเพื่อนๆครับกะ สิตรงมาวัดนี่เลยครับ วัดภูผากวางเนาะครับเพื่อนๆภูเขากวางเนาะ นะครับบรรยากาศก็ เห็นวิวภูเขาอย่างสวยงามเลยครับเพื่อนๆครับ ภูเขาสิสองสามสี่ลูกห้าลูก เรียงรายกันเลยครับเพื่อนๆครับ อยู่บนนั้นก็เป็นกวางครับ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆครับ เงียบสงบครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆทางลงไป อ่าวัดเพิ่นครับเพื่อนๆครับ สิเห็นป้ายเจดีย์อยู่หั่นครับเพื่อนๆและครับถนนหนทางครับถือว่าโอเคอยู่ครับเพื่อนๆอ่า ได้บรรยากาศครับพร้อมเลาะตามโขดหินไปครับเพื่อนๆครับ เลาะตามโขดหินไปนะครับผม นะครับ สร้างที่เพิ่นอ่าแกะสลัก พระไว้ในหน้าผานี่ฝีมือดีมากครับเพื่อนๆครับ ถือว่าฝีมือโอเคเลยครับผม นี่ครับเพิ่นบ่ เพิ่นแกะสลักพระพุทธรูปไว้นี่สร้างนี่ ฝีมือดีมากๆครับเพื่อนๆครับ แกะสลักได้สวยงามมากครับผม นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สิเดินทางกลับแล้วครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมที่เขามาติดตามคลิปของกันและกันเนาะครับผมคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเล่นเนาะครับเนาะ วัด ภูเขากวางเนาะครับเนาะเพื่อนๆอ่าเป็นวัดที่ อยู่คำชะอีครับเพื่อนๆครับเขามาทางบ้านบกบ้านบากเนาะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมบรรยากาศครับ บริเวณวัดเพิ่นก็ร่มรื่นครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีทุกคนครับผม